ของบูชาในการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีความหมายอย่างไร น้อมกราบคติธรรมคำสอนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ sasomboon_channel ขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับของบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คืออะไร มีความหมายอย่างไร ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นสะพานบุญต่อไปด้วยนะคะ ของบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นของที่นำมาถวาย เพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราต้องการไปบูชา ซึ่งเราต้องแยกให้ออกด้วยว่า การบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนั้นแบ่งเป็นสองแบบ คือการบูชาด้วยการปฏิบัติ และการบูชาแบบอามิสบูชา คือการบูชาด้วยสิ่งของ ในทางพระพุทธศาสนา การบูชานั้นหมายถึง การแสดงความเคารพต่อพระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ซึ่งถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาสนา ก็จะมีการบูชาทั้งสองแบบ ทั้งอามิสบูชาและปฏิบัติบูชา ก่อนอื่นขอให้นึกถึงวัตถุทาน10ประการ ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ว่ามีอะไรบ้าง อามิสบูชา วัตถุทานที่สามารถนำมาถวายเป็นอามิสบูชาในทางพระพุทธศาสนาได้แก่ ข้าว น้ำ ผ้า กำยาน ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่อาศัย และประทีปดวงไฟ วัตถุทานทั้ง10ประการนี้สามารถจะนำมาถวายพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ได้ ไม่เช่นนั้น พระพุทธเจ้าจะไม่ตรัสวัตถุทานทั้ง10ประการนี้ไว้ สังเกตได้ว่าสิ่งของที่นำมาบูชาอย่างข้าว น้ำ กำยาน เครื่องลูบไล้ ที่นอนที่อาศัย และประทีปดวงไฟนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพระสมณะ ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ให้สามารถปฏิบัติธรรมได้สะดวก มีอาหารให้กิน มีน้ำให้ดื่ม เพื่อให้ร่างกายคงอยู่ได้ กำยานและเครื่องลูบไล้เพื่อป้องกันแมลง ริ้น ไร ที่นอนเพื่อให้พระสมณะได้มีที่พักอย่างเหมาะสม และมีกุฏิเป็นที่อาศัยให้ปลอดภัย สะดวก และเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นสัดเป็นส่วน และไม่ไปเบียดเบียนสรรพสัตว์ทั้งหลาย ส่วนการบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียนนั้น มีความหมายในแต่ละอย่าง อยากจะชี้ให้เห็น อาจจะผิดไปจากที่ได้รู้มาก็ได้ ขอให้เป็นความรู้อีกแบบหนึ่งก็แล้วกัน 1. การบูชาด้วยธูป3ดอก เป็นการบูชาคุณของพระพุทธเจ้า คือ พระกรุณาคุณ พระปัญญาคุณ และพระวิสุทธิคุณ พระกรุณาคุณคือความสงสารที่พระพุทธองค์ทรงมีแก่สัตว์โลกทั้งหลาย ที่ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏ หลังจากที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสรู้ธรรมและหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดแล้ว พระองค์ไม่ได้ทรงเก็บพระธรรมที่ทรงรู้ทรงเห็นไว้ตามลำพัง แต่ทรงอุทิศเวลาตลอด 45 พรรษา คือตลอดเวลาของพระชนมายุที่เหลืออยู่ตั้งแต่วันตรัสรู้ จนกระทั่งถึงวันเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน พระพุทธองค์ทรงใช้เวลานี้สั่งสอนสัตว์โลกให้รู้จักเรื่องบาปบุญคุณโทษ เรื่องนรก เรื่องสวรรค์ มรรคผลนิพพาน เรื่องการหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ถ้าพระพุทธองค์ไม่ได้ทรงสั่งสอนแล้ว สรรพสัตว์ทั้งหลายก็ยังจะต้องจมอยู่ในกองทุกข์แห่งการเวียนว่ายตายเกิดอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เพราะไม่รู้จักทางออก เป็นเหมือนคนตาบอด ไม่รู้ว่าอะไรเป็นเหตุที่จะนำมาซึ่งความสุข อะไรคือเหตุที่จะนำมาซึ่งความทุกข์ อะไรคือผลของการกระทำดีและชั่ว แต่หลังจากที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้และประกาศพระธรรมคำสอนแล้ว จึงได้รู้กัน เมื่อได้ยินได้ฟังธรรมแล้วนำเอาไปปฏิบัติก็สามารถหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้ หลุดพ้นจากทุกข์ได้ ดังที่พระอริยสงสาวกได้น้อมเอาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มาประพฤติปฏิบัติจนกระทั่งได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลขั้นต่างๆ พระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์เปรียบเหมือนโอสถทิพย์ สัตว์โลกทั้งหลายเปรียบเหมือนคนไข้ ถ้าไม่มียารักษาโรค ย่อมไม่หายจากโรคภัยไข้เจ็บ จึงต้องอาศัยหมอที่มีความกรุณาอย่างพระพุทธองค์ ประทานพระธรรมเปรียบเสมือนยาวิเศษมาให้ เมื่อรับประทานแล้วก็จะหายจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย นี่คือพระกรุณาคุณของพระพุทธเจ้า พระปัญญาคุณ หมายถึงความรู้ความฉลาดของพระพุทธเจ้าที่สามารถแหวกว่ายให้พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้ ซึ่งไม่มีใครสามารถทำได้แม้แต่คนเดียว มีพระพุทธเจ้าเพียงพระองค์เดียวเท่านั้นที่มีปัญญา มีความรู้ความฉลาด ที่สามารถนำพาพระองค์ให้พ้นจากกองทุกข์นี้ได้ ก่อนที่พระพุทธองค์จะทรงตรัสรู้ พระพุทธองค์ก็ทรงแสวงหาครูอาจารย์ผู้รู้ต่างๆ เพื่อที่จะได้สอนท่านให้รู้จักวิธีการหลุดพ้นจากกองทุกข์ แต่ก็ไม่มีใครรู้จริงรู้รอบแม้แต่คนเดียวในโลกนี้ พระพุทธองค์จึงต้องใช้ความอุตสาหะ ความพยายาม ขันติ ความอดทน ทดลองไปเรื่อยๆ โดยอาศัยบุญบารมีที่สะสมมาหลายอสงไขย ใช้เหตุใช้ผล ใช้สติปัญญาอันแหลมคม ลองผิดลองถูกไป จนกระทั่งในที่สุดก็พบคำตอบ พบทางหรือมรรค ที่จะนำพาทุกคนไปสู่ความสงบสุข ทางที่จะนำพาไปสู่ความสิ้นทุกข์จากการเวียนว่ายตายเกิดได้อย่างสิ้นเชิง ส่วนพระวิสุทธิคุณ หมายถึง พระทัยของพระพุทธเจ้าที่สะอาด บริสุทธิ์ ปราศจากความโลภ ความโกรธ ความหลง กิเลสตัณหาทั้งหลาย ที่เกิดจากการประพฤติปฏิบัติธรรมด้วยสติ ด้วยปัญญา พระทัยของพระพุทธองค์ทรงเต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตากรุณา ทรงปรารถนาที่จะให้ผู้อื่นที่ยังอยู่ในกองทุกข์ หลุดพ้นจากทุกข์ไป ทรงอุทิศเวลาและสติปัญญาสั่งสอนสัตว์โลก โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆจากสัตว์โลกแม้แต่นิดเดียว การสั่งสอนของพระพุทธองค์แต่ละครั้งจะไม่มีบาตรวางไว้ข้างหน้าเพื่อหวังเรี่ยไรกัณฑ์เทศน์เอาเงินเอาทองจากญาติโยม พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนธรรมเพราะพระองค์มีพร้อมทุกอย่างอยู่แล้ว ในพระทัยของพระองค์ พระพุทธองค์ทรงร่ำรวยด้วยพระอริยทรัพย์ ไม่มีทรัพย์อะไรที่จะเท่าเทียมกับพระอริยทรัพย์ที่มีอยู่ในจิตใจ เพราะผู้ใดมีพระอริยทรัพย์อยู่ในจิตใจแล้ว ย่อมมีแต่ความอิ่มเอิบใจ มีแต่ความพอเพียง เปรียบเหมือนกับตุ่มน้ำที่เต็มไปด้วยน้ำแล้ว จะใส่น้ำเข้าไปเท่าไหร่น้ำก็จะล้นออกมา นี่คือน้ำพระทัยของพระพุทธเจ้าผู้ที่มีความบริสุทธิ์ในจิตใจ สั่งสอนสัตว์โลกด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่ปรารถนาแม้แต่สิ่งหนึ่งสิ่งใดจากผู้ที่พระพุทธองค์ทรงช่วยเหลือ แม้กระทั่งคำว่าขอบอกขอบใจ หรือความสำนึกในบุญคุณ พระพุทธองค์ก็ไม่เคยปรารถนา ไม่เคยหวังอะไรจากสัตว์โลก กลิ่นธูปจากธูปสามดอก เปรียบเสมือนกลิ่นของคุณความดี หรือกิตติศัพท์คุณความดีของพระองค์ที่หอมไปทั่วทั้งสามภพ 2. เทียนสองเล่ม เทียนทั้งสองเล่มเป็นการบูชาพระธรรม คือแยกเป็นพระธรรมและพระวินัย ที่เรามักจะคุ้นเคยได้ยินรวมๆว่าพระธรรมวินัย ทั้งสองอย่างต้องควบคู่กันจึงจะทำให้พระพุทธศาสนาอยู่ยั่งยืน ถ้าไม่มีพระธรรมไม่มีพระวินัย ศาสนาก็จะอยู่ได้ไม่นาน และจะมีแต่พระวินัยอย่างเดียวก็ไม่ได้ เพราะไม่รู้ว่าพระวินัยจะสื่อความไปถึงอะไร พระธรรมคือเนื้อหาสาระคำสั่งสอนที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ พระวินัยคือรูปแบบการจัดตั้ง วางแผน วางระบบ ข้อปฏิบัติต่างๆที่เป็นแนวทางที่จะทำให้สื่อธรรมะออกไปได้ในวงกว้าง มีแบบแผนชัดเจนและไม่เปลี่ยนแปลง เทียน เมื่อจุดแล้วส่องสว่าง ก็เหมือนแสงสว่างของปัญญา นำทางให้คนดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง มองเห็นทางได้ถูกทางและปลอดภัย 3. ดอกไม้ เป็นการบูชาต่อพระสงฆ์ ไม่ได้จำกัดว่าเป็นชนิดใดเกิดจากที่ใด อันมีมากมายหลายสีหลายแบบ เล็กบ้าง ใหญ่บ้าง เปรียบเสมือนจิตใจของคนที่มีหลากหลายสภาวะ ทั้งดีและไม่ดี ร้อนและเย็น สูงหรือต่ำ แต่เมื่อมารวมอยู่ต่อหน้าพระรัตนตรัยแล้ว ก็ถือว่ารวมเป็นหนึ่งเดียวกัน การที่ดอกไม้มารวมเป็นหมู่คณะนั้น มักจะถูกโยงไปเปรียบเทียบกับพระภิกษุสงฆ์ ประกอบด้วยหมู่คณะเป็นชุมชน พระสงฆ์ก็มาจากคนที่ต่างตระกูลกัน ภูมิหลังแต่ละคนต่างกัน แต่เมื่อมาร่วมเป็นสาวกอยู่ในพระพุทธศาสนา ก็ต้องมีพระวินัยเป็นอันเดียวกัน และปฏิบัติตามธรรมะของพระพุทธเจ้า จึงจะเกิดความเป็นหนึ่งเดียว ระเบียบเรียบร้อย น่าเคารพบูชา ในการบูชาตามหลักพระพุทธศาสนาด้วยอามิสบูชา จะบูชาด้วยของทั้ง10ประการ ซึ่งจะส่งผลดีต่อผู้ที่บูชา แต่พระพุทธองค์ตรัสเอาไว้ก่อนที่พระองค์จะปรินิพพานที่เมืองกุสินารา มีบุคคลจำนวนมากเดินทางมาเข้าเฝ้า แผ่เป็นปริมณฑลกว้างไกลสุดลูกหูลูกตา เมื่อพระพุทธองค์เห็นเหตุการณ์นั้นแล้ว จึงตรัสกับพระอานนท์เป็นเชิงปรารภว่า อานนท์ พุทธบริษัททั้งสี่ คือ ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ทำการสักการะเราด้วยเครื่องบูชาสักการะทั้งหลาย อันเป็นอามิส เช่น ดอกไม้ ธูป เทียน เป็นต้น หาชื่อว่า บูชาตถาคตด้วยการบูชาอันยิ่งไม่ อานนท์เอ๋ย ผู้ใดปฏิบัติตามธรรม ปฏิบัติตนให้ชอบยิ่ง ปฏิบัติธรรมอันเหมาะสม ผู้นั้นแล ชื่อว่า สักการะบูชาเราด้วยการบูชาอันยอดเยี่ยมและสูงสุด เรื่องของการปฏิบัติบูชา จะอธิบายง่ายๆจะได้เข้าใจและทำได้ เพราะครูบาอาจารย์ท่านได้พูดถึงบ่อยๆและบอกเล่าเรื่องราวไว้ การปฏิบัติบูชา หมายถึงการบูชาด้วยการปฏิบัติตามแบบที่พระพุทธเจ้าได้ทรงปฏิบัติ ปฏิบัติตามคำที่ท่านสอน คือพระองค์ปฏิบัติมาอย่างไรก็ปฏิบัติตาม พระองค์สอนอย่างไร พระพุทธองค์ทรงแนะนำอย่างไร ก็ทำตามด้วยความเต็มใจ ด้วยการประพฤติดีปฏิบัติชอบ กระทำแต่สิ่งที่ดีงาม เป็นประโยชน์ เช่น ปฏิบัติตามคำสั่งสอน คำเตือน คำแนะนำ ของพระพุทธเจ้า ของบิดามารดา ของครูบาอาจารย์ เป็นต้น ในทางพระพุทธศาสนาคำว่า ปฏิบัติธรรม สมควรแก่ธรรม หมายถึง การเจริญวิปัสสนากรรมฐานโดยตรง และการเจริญวิปัสสนากรรมฐานนั้น ก็มุ่งผลาญกิเลสให้หมดสิ้นไป จะได้เห็นจริงในอริยสัจ และได้กระทำพระนิพพานให้แจ้งตรงตามพุทธประสงค์ รวมๆแล้วคำว่าปฏิบัติบูชา หมายความว่าการบูชาด้วยจิตของตนเอง เช่น ปฏิบัติตนว่าจะละเว้นสิ่งนั้นเพื่อบูชาพระพุทธองค์ หรือการนั่งสมาธิเพื่อกำหนดจิตบูชาพระพุทธองค์ หรือการบูชาด้วยการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ทำให้จิตใจผ่องใส ปราศจากกิเลสทั้งปวง เพื่อมุ่งให้ความหลุดพ้นจากสังสารวัฏตามแบบฉบับของพระพุทธองค์ การมุ่งถึงความหลุดพ้นจากสังสารวัฏนั้นหมายถึงนิพพานนั่นเอง การปฏิบัติบูชาในระดับพระสงฆ์ก็คือการทำความดีทั้งหลาย และการทำความดีในระดับสูงสุดของพระพุทธศาสนา คือการเจริญวิปัสสนาเพื่อให้จิตเข้าสู่สมาธิ เป็นการบูชาด้วยจิต โดยจิตเป็นผู้บัญชาการสูงสุดของชีวิตมนุษย์ แม้ว่าจิตเป็นผู้สั่งการแก่ตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ เมื่อเราใช้จิตบูชาจะเป็นการเผาผลาญกิเลสของตนเองให้เบาบางหรือหมดสิ้นไป การปฏิบัติบูชา หากเป็นในบุคคลธรรมดาที่ยังไม่ละออกบวชก็หมายถึง การพยายามประกอบกิจการงานใดๆด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เป็นที่พึ่งกับตนเองก่อน ไม่นั่งรอโชคลาภวาสนาจากการไปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มานั่งนอนรอความสำเร็จเฉยๆ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราเป็นที่พึ่งของตัวเราเอง ด้วยการประพฤติปฏิบัติตนทางกาย วาจา ใจ ตามหลักธรรมคำสอน พระพุทธองค์ไม่ได้สอนแม้แต่คำเดียวว่า เวลาจุดธูปเทียนแล้วขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้เรียนจบแบบไม่อ่านหนังสือ หรือขอให้ได้ตำแหน่งต่างๆ หรือไปบนบานแล้วจะได้ แต่พระพุทธองค์ทรงสอนให้กระทำการงานต่างๆ การเลี้ยงชีพด้วยความสุจริตไม่เบียดเบียนใคร ให้มีความอุตสาหะวิริยะ ความขยันหมั่นเพียร อยากได้อะไรก็พยายามหามาด้วยลำแข้ง ด้วยสติปัญญาของตน อย่ารอพึ่งคนอื่น ถ้ารอพึ่งคนอื่น อำนาจอื่นก็ต้องรอ และคงต้องร้องขอทุกอย่างไปตลอดชีวิต แต่ถ้าหามาได้ด้วยสติปัญญาด้วยความขยันหมั่นเพียรของตนแล้ว ต่อไปจะต้องการอะไรในโลกนี้ก็จะสามารถหามาได้ด้วยตนเอง เพราะพึ่งตนเองได้ มีตนเป็นที่พึ่งของตน อามิสบูชากับปฏิบัติบูชา มีรูปแบบและผลต่างกัน อามิสบูชานั้นได้อานิสงส์อย่างมากก็เพียงแค่สวรรค์สมบัติ แต่ขณะที่ปฏิบัติธรรมบูชานั้น ถือเป็นอานิสงส์สูงสุดคือนิพพานสมบัตินั่นเอง เรื่องราวที่นำเสนอนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับบาปบุญคุณโทษ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ หากเห็นว่ามีประโยชน์ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นสะพานบุญต่อไปด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ สะสมบุญ Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง สวัสดีค่ะ